น้องเท้าเหรอ
เออ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับทุกท่านครับวันนี้พบกับระแซซัน Channel กันอีกแล้วนะ เอ่อผมมีข่าวดีจะบอกทุกท่านนะเนื่องจากของเราเนี่ยเดินทางมาถึงร้อย sub แล้วนะนี่จะขึ้นให้ดู เนี่ยหนึ่งร้อยสาม sub แล้วนะก็ผมมีกิจกรรมดีๆให้ทุกท่านทำนะหนึ่งร้อย sub นะผมจะมาแจกรหัส อาร์ โอ วี นะทุกท่านนะหนึ่งรหัสนะ เอ่อมีตัวอะไรบ้างวะ มาแน่ๆมีลิงแน่นอนเนี่ยลิงลิง skin ไฟนะก็ แบบแจก แจกเกี่ยวกับอ่ะแจก อาร์ วี ทีต้องแบบคำถามเกี่ยวกับ อาร์ วี เนาะ ก็ อ่ะให้ทายว่าตอนเนี้ยผมติดเล่นตัวอะไรมากที่สุดนะ ให้ทายอ่ะให้ว่าผมติดเล่นตัวอะไรมากที่สุดนะ ต้องใบไหม อ่ะต้องใบต้องใบต้องใบก็เป็น
ใบใบใบ
อ่ะ carry แล้วกันสาย
สายอะไร
carry นะใบมานะก็ เพื่อนๆนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยกดติดตามนะจะได้ไปถึงพัน sub เร็วนะนะช่วยกดติดตามนะครับผมนะก็ ไปท่านผู้ชมมาดีกันเลยครับ นี่แหละครับก็จะเป็นรหัสของเรานะครับผมนะ ที่เราจะแจกในวันนี้นะ เอาไปดูก่อน โอ้ลดเสียงไปหนึ่งลดเสียงไปหนึ่ง ก็จะมีฮีโร่อยู่สี่สิบเจ็ดตัวนะ เอ่อ skin สามสิบแปดนะ นี่ก็จะเป็นลิงลิงไฟนะมูราโลตันนาตยาโลตันเวนม่วงนี่ ก็จะประมาณนี้นะ เอออย่าลืมกฎกติกาของเราแล้วกันว่าให้ทายว่าผมอ่ะช่วงนี้เล่น carry ตัวไหนมากที่สุดนะทุกท่านนะ เออ นี่ จะประมาณนี้นะ โอเค เราไปดูฮีโร่นี่นี่นี่ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมนะ เออรหัสนี้นะครับผมนะเป็นรหัสเบอร์ตายนะ เป็นของเพื่อนผมนะเขาให้ผมมานะเขาไม่เล่นแล้วนะเขามีหลายรหัสเกินนะก็เป็นรหัสเบอร์ตายนะก็ ตัวไหนที่เอานะก็คอมเมนต์ว่าผมอ่ะชอบเอ่อเล่น carry ตัวอะไรในช่วงนี้นะก็ ครับผมก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ผมนะให้ไปถึงเอ่อสี่ห้าแสน sub ไปๆนะทุกท่านนะก็แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับเอ้ยอย่าลืมทายเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมทิ้ง Facebook ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ บาย
And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying? And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying.